สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับเสาร์นี้เราก็อยู่กันที่เดิมเช่นเคยนะครับร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้วันนี้อ่านก็มีรถเก๋งนะครับมานำเสนอให้คุณลูกค้าได้รับชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยก็จะมีคลิปใหม่ๆตัวรถที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็อัปเดตสต็อกตัวรถที่ร้านหรือว่ารีวิวตัวรถให้คุณลูกค้าได้รับชมมันอยู่เรื่อยๆแน่นอนนะครับตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับยังไงอ่านก็ขอขอบคุณนะล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถสำหรับคลิปนี้กันดีกว่าครับสำหรับวันนี้นะเราอยู่กับเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะฮะคันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับตัว Altis ตัวโฉมนี้เนี่ยจะเป็นเจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด นะครับก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูงนะครับไม่ว่าจะใช้งาน ในชีวิตประจำวันปกติทั่วไปนะครับหรือว่าในอีกมุมนึงเราอาจจะมองว่ารถแท็กซี่นะครับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราลองตัดทัศนคติในเรื่องของตัวที่ Altis แม่งต้องเป็นแต่รถแท็กซี่อย่างเดียวตรงนี้เราตัดทิ้งไปเนี่ยรับรองว่าในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยไม่ได้แพ้แบรนด์อื่นๆหรือว่ารถรุ่นอื่นเลยนะครับหรือว่ารถใน segment อื่นเลยนะครับน่าใช้มากนะฮะในส่วนของตัวด้านหน้านะครับรถคันนี้เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะฮะเรารับประกันเรื่องตัวคุณภาพนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเรามีในส่วนของตัว warranty ร้านรับประกันเครื่องและเกียร์นะครับแล้วก็ตัวบิวสมาร์ทรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงนี้เราก็มีให้คุณลูกค้าแบบครบถ้วนนะครับส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยตัว gen ใหม่นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวกระจังหน้านะครับก็คือจะเพิ่มในส่วนของตัวโครเมียมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่สำหรับตัว หนึ่งจุดหก ตัว G เนี่ยมันเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับเขาจะให้ไฟหน้ามาเป็นแบบ reflector นะครับหรือว่าหลอดฮาโลเจนแบบเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้ไม่มีนะครับใส่เพิ่มเติมได้หรือว่าเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวเราก็ว่ากันไปแต่ละเคสแต่ละเคสไปนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับ ตัวใน segment เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เนี่ยนะฮะจะเป็นรหัส หนึ่ง แซด อาร์ เอฟ อี นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดยังไม่ใช่ปี สองพันสิบหก ก็คือยังไม่ได้จูนเพื่อรองรับเชื้อเพลิง อี แปดห้า นะครับก็จะเป็นตัวเบนซินธรรมดาหรือว่าพวก อี ยี่สิบ ปกติทั่วไปนะครับตัวเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะพวกนี้ก็จะเป็นตัวสี่สูบเรียงนะครับเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที อ่านี่ตรงนี้เราก็น่าจะคุ้นตาคุ้นชินกันดีนะครับตัวคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวรถรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองในเรื่องของตัวการใช้งานไม่ว่าจะออกรถคันแรกหารถใช้งานในชีวิตประจำวันสักคันหนึ่งหรือว่าหารถผ่อนสบายๆสักคันหนึ่งหรือว่าเครดิตดีฟรีดาวไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวเข้าเงื่อนไข ไม่ต้องใช้เงินออกรถ แนะนำเป็น Altis เลยนะครับ รับรองเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวคุณภาพแต่งหรูก็ได้นะฮะแต่งซิ่งก็ดีนะครับ หรือว่าตัวรถรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นรถกึ่งหรูกึ่งพรีเมียมแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะกำลังที่จะขยับไปตัว segment ใหญ่แล้วนะครับ จริงๆตัวโฉมนี้เนี่ยเขาจะตัดในเครื่องของตัว สองจุดศูนย์ ออกนะครับ คราวนี้ก็เหลือแค่ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหก นะครับ แต่ว่าเขาจะแต่งรุ่นย่อยออกมาเยอะหน่อยนะฮะ อย่างเช่นตัว e-sport S-Sport นะครับ อะไรก็แล้วแต่ แต่ตรงนี้ก็มีคุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะนะครับ ยังไงมันก็มีทัศนคติที่แตกต่างนะ หรือว่าความชอบที่แตกต่าง บางคนอาจจะชอบเป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด บางคนอาจจะชอบเป็น หนึ่งจุดหก นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด เนี่ยมันยังไม่ได้เกณฑ์ที่เราสามารถจะเอามาขายสำหรับคุณลูกค้าได้นะครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่ที่ร้านเราก็จะมีเป็นตัว หนึ่งจุดหก แบบนี้ แต่ว่ามันจะมีรุ่นย่อยให้เยอะนะครับ อย่างเช่น หนึ่งจุดหก ที่เป็นเบนซินธรรมดาอย่างคันนี้กับ หนึ่งจุดหก ที่รองรับเชื้อเพลิง อี แปดห้า ตรงนี้เราก็มีคุณลูกค้าเลือกนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว body ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อไปครับ ส่วนของตัวด้านข้างนะครับ สีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวก่อนจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิว แล้วก็ทำความสะอาดตัวรถภายนอกและภายในให้กับคุณลูกค้าใหม่หมดทุกจุดนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อพวกนี้เราก็ service ให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนของตัวล้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กอลลอย ตรงนี้จะเป็นขอบ สิบหก นะครับ ส่วนตัวยางเนี่ยจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ นี่ก็คือในเรื่องของตัวดอกยางหรือว่าสภาพยางเนี่ยคือมันสามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ามาดูเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ผมอยากได้ความสบายใจเลย เปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบ ให้ผมได้ไหมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับ พวกรายละเอียดยิบย่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันไปแต่ละเคสแต่ละเคสกันนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วพวกนี้เนี่ย ก่อนอันก่อนอื่นเนี่ย อันดับแรกๆเลย ให้คุณลูกค้าได้เลือกตัวรถก่อนนะครับ เฮ้ย เราถูกใจคันนี้ เราลองดูเป็นคันนี้แล้ว เราอยากทดลองขับคันนี้นะครับ เบื้องต้นต้องเอาแบบนั้นก่อน และเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราค่อยมาว่ากันตามหลังอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ตัวตรงขอบประตูตรงนี้เนี่ยก็เขาจะเดินด้วยเส้นโครเมียมนะครับ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ความหรูหรานิดนึงนะครับ แต่ในเรื่องของตัวเส้นสายหรือว่าดีไซน์ของตัวด้านข้างตัวรถเนี่ย อันนี้คือมันหรูแล้วก็พรีเมียมของมันเองอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวมือเปิดนี่ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเขาก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นแถบโครเมียมนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวโฉมนี้เนี่ยหรือว่าตัวสีบรอนซ์เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันเนี่ยมันอาจจะแต่งไปแนวของสไตล์ วี ไอ พี ก็ได้นะครับ หรือว่าในแนวแบบซิ่งๆหน่อยก็ได้นะครับ มันมีพวกชุดแต่งรองรับอยู่แล้วแหละ อันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเรามองในอีกมุมนึงเรื่องตัว service โตโยต้ามันถือว่าเป็นแบรนด์หลักนะครับ แล้วก็ตัวอัลติสนี่ก็ถือว่าคุณลูกค้านะฮะทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดหลายๆคนเลือกใช้งานอะไหล่ถูกนะครับ ตรงนี้แน่นอนอยู่แล้ว สามารถหาได้ง่าย ศูนย์บริการเยอะซ่อมก็ได้ เปลี่ยนก็ได้ มันมีของทดแทนอยู่แล้วตลอดนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยในเรื่องของตัวการ service อะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ขอแนะนำว่าถือว่าเป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังน่าใช้อยู่นะครับ นี่คือในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวลงตัวล้อด้านหลังอะไรนี้ก็จะเป็นตัว สเปคแล้วก็ซีรีส์เดียวกันนะครับนี่คือในส่วนของตัวด้านข้างนะฮะแล้วก็ body มันดูยาวนะครับเรื่องของภายในความกงความกว้างอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ขึ้นชื่ออีกเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในอีกทีนึงเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันก่อนไปครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวดาบฝาท้ายที่เป็นแบบโครเมียมนะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่ในส่วนของตัวไฟเบรกตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับอันนี้ก็จะสวยแล้วก็หรูขึ้นมาหน่อยนึงส่วนของตัวไฟเบรกตัวที่สามนี่จะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีนึงนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวกุญแจรีโมทนะฮะสำรองมีให้ครบสองดอกนะครับคราวนี้เนี่ยขออนุญาตพาดูในส่วนของตัวห้องบรรจุสัมภาระด้านท้ายนะครับตรงนี้ก็ขึ้นชื่ออีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของตัวการขนของอะไรเงี้ยคือมันสามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะนะครับอย่างเช่นของแบบชิ้นใหญ่ๆพวกทีวีนะครับหรือว่าอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเครื่องมงเครื่องมืออะไรเงี้ยสบายๆเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดคนเป็นแบบ แฟ้มนะฮะเอกสารพนักงานบริษัทนะครับหรือว่าเป็นแบบเจ้าที่พนักงานอะไรอย่างนี้โอ้โหสบายๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะเลยหรือว่าคนที่กลับต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับหรือว่าในช่วงเทศกาลต้องการ รถที่ขนของได้ด้วยแล้วก็ใช้อเนกประสงค์ในชีวิตประจำวันได้ด้วยก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเรา ถ้าเกิดเรามองดูดูแลรถคันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของตัวการใช้งานค่อนข้างที่จะเกินครึ่งนะครับเกินของราคาของตัวมันเองนะฮะเพราะว่าในเรื่องของตัวความน่าใช้อะไรเงี้ยคือมันมีของตัวมันอยู่แล้วนะครับสวยมากเลยนะครับเดิมๆหมดทุกจุดเลยแห้งๆใสๆเลยนะครับอันนี้คือในส่วนตัวด้านท้ายนะครับต่อไปเราเข้าไปดูในส่วนตัวภายในกันต่อไปครับส่วนของตัวภายในนะครับก็จะคุมในโทนของสีดำตัดกับสีครีมนะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินนะครับตรงตัวคอนโซลด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวหน้ากากตรงเครื่องเล่นเนี่ยจะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับแต่ว่าจะเป็นออกสีสีไม้ไม้น้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าครับตรงนี้มีให้นะฮะแล้วก็ตัวเครื่องเล่นนี่ก็จะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะครับออปชั่นตรงนี้เนี่ยมันถือว่าถ้าเกิดเรามองนะว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับตรงนี้เนี่ยมันถือว่าอาจจะน้อยไปหน่อยนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันมีชุดแต่งหรือว่าอุปกรณ์ที่อะไรสามารถปรับเปลี่ยนได้หรือว่ามีตัวรองรับเป็นพวกแบบจอเครื่องเล่นที่เป็นแบบสมัยใหม่หน่อยตรงนี้มันก็มีรองรับให้หมดแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อการใช้งานอยู่แล้วใช่ไหมครับบางคนเนี่ยอาจจะถนัดในเรื่องของตัวการดู Navigator ในสมาร์ทโฟนหรือว่าเล่นในสมาร์ทโฟนอะไรแบบนี้กันซะมากกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับส่วนของตัวแอร์นี่ก็เป็นแบบปรับ manual นะฮะถ้าเกิดเรามองพื้นฐานเลยของตัว standard ของตัวรถเลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะขับสนุกนะครับช่วงลงช่วงล่างอะไรทุกต่างเนี่ยคือเราต้องยอมรับเลยว่าสำหรับอันเองนะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวลองขับลองซัดในความเร็วที่สูงสูงพวกเนินหรือว่าลูกระนาดอะไรต่างๆเนี่ยคือมันนุ่มมากช่วงล่างนะครับคันนี้เราต้องยอมรับเลยหรือว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ย ลองดูเนี่ยเฮ้ยขี้โม้หรือเปล่าลองขับจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่พูดในมาได้เลยครับมานั่งได้เลยแล้วเดี๋ยวอันขับให้นะฮะรับรองนะครับขอให้คุณลูกค้ามีประกันชีวิตนั่นแหละครับนะฮะแค่นั้นเองนะครับตรงนี้เรายินดีให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะเอามารีวิวเนี่ยในส่วนของตัวสภาพหรือว่ารายละเอียดรอบคันหรือว่าตัว body รถเองก็ตามนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ดูหรือว่าเราไม่ได้ศึกษามาเราจะไม่ได้เราจะไม่สามารถมาอธิบายหรือว่าบอกคุณลูกค้าต่อได้เลยนะครับตรงนี้อันอยากให้คุณลูกค้าลองเข้าใจแบบนี้นะครับส่วนของตัวพวงมาลัยนี่จะเป็นแบบ multifunction นะครับสามก้านก็จะควบคุมแก่ตัวเครื่องเล่นอย่างเดียวนะครับตรงนี้จะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับอย่างนี้บอกว่า option อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อการใช้งานนะครับกระจกปรับไฟฟ้าครับอมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็ตัว central lock อะไรงี้มีให้ครบหมดนะฮะอีกอย่างเนี่ยตัวจุดเด่นก็จะเป็นในสองตัวมือจับด้านข้างนะครับมันก็จะมีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินนะครับมันก็จะแปลกตาหน่อยเพราะว่ารถรุ่นอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ตัวเปิดปกติทั่วไปมันไม่ได้มีมือจงมือจับอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับส่วนของตัวเกียร์นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า ซี วี ที เจ็ด speed นะครับแล้วก็สามารถ change เล่นแบบ manual ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไอ้โหมด manual ตรงนี้เนี่ยอันจะแนะนำให้คุณลูกค้าใช้ในพอเวลาออกต่างจังหวัดพวกลงทางลาดชันนะครับหรือว่าต้องใช้กำลังรอบเครื่องสูงๆหรือว่าเราอยากบังคับตัวรถเองนะครับเราใช้เป็นโหมด manual อะไรอย่างนั้นดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเราขี่ในถนนปกติทั่วไปเนี่ยแค่ดีปกติก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากลองเล่นแบบ manual ดูก็ตามใจนะครับอันนี้เราไม่ว่ากันอยู่แล้วส่วนตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะอันนี้สวยมากเลยนะครับจริงๆเนี่ยมันก็จะไม่คุมในโทนของสีเบจหรอกนะครับมันจะออกครีมครีมขาวๆหน่อยนะครับเราจะบอกว่าสีเบจมันก็มันดูไม่ใช่สีเบจแหละนะครับในสายตานะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเรา หรือว่าคนทั่วไปดูเนี่ยน่าจะมองว่าเป็นสีเบจนะครับเบาะสภาพสวยนะฮะอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในสองตัวภายในเนี่ยอันนี้กว้างนั่งสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนั่งหน้าหรือว่าจะเป็นตำแหน่งผู้โดยสารนั่งหลังนะครับอีกอย่างเนี่ยที่เป็นจุดเด่นนะครับหรือว่าส่วนตัวอันจะชอบมากก็คือตัวกระจกแต่งหน้าตรงนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าตัวไฟตรงนี้เนี่ยเราต้องเปิดแบบปรับแมนนวลเอาหรือว่าใช้มือเอานะครับมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากนักเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราพูดว่าบางคนอาจจะจำเป็นหรือว่าบางคนอาจจะไม่จำเป็นนะครับแต่ว่ามีไว้ดีกว่าไม่มีอ่านะครับง่ายๆแบบนี้เลยส่วนของตัวภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ส่วนใหญ่ที่เขาให้มาก็จะเป็นออปชันประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้ให้คุณลูกค้าได้รับฟังทีครับไป เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Altis หนึ่งจุดหก คันนี้เราดูรายละเอียดของตัวรถไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณลูกค้าท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยสำหรับตัว Altis นะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์คุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับขอแค่เพียงมีอาชีพรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้แค่นั้นเองเอกสารตรงไหนที่ตกพร่องนะครับหรือว่าขาดหรือว่าไม่มียังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าออกรถก่อนสิ้นเดือนมกราคมนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษมอบให้ด้วยฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับแล้วก็วันรับรถคุณลูกค้าได้เงินกลับบ้านไปด้วยอีก ห้าพัน บาทนะครับย้ำนะฮะว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยและในส่วนของตัวราคาสำหรับคันนี้ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้ที่ร้านของเราจะขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำนะฮะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันอยากให้คุณลูกค้าทุกท่านหรือว่าคุณผู้ชมทุกคนได้รถสวยจากทางร้านเราไปใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ